รอบตัวคูณให้เราเพิ่ม โอ้โห ประทัดจุดดังปังปุริเย่ดอกนี้หกร้อยเก้าสิบเอ็ดดอก โอ้โห ประทัดจุดดังปังปุริเย่ร้อยสี่สิบสี่เกือบเป็น
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นตามแต่อย่างใด ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
ปัมปะรัมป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 ัมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fortuna Channel นะคะ อยู่ฟ้าพีเจแปดแปดใช้ส่วนวินวันนี้นะจ๊ะทุนสองร้อยห้าสิบเท่านั้นท่านผู้ชมโอ้ยจะบอกว่ามันจะจึ้งหรือเปล่านะท่านผู้ชมเออ มา นอกจากจะ buff ตัวคูณแล้วต้อง buff รอบหมุนฟรีอา feature ไปสองร้อยแล้วกันอ่าโอเคแปดแปด buff รอบตัวคูณ buff รอบหมุนฟรีได้แต่ว่าถ้าแหลมมานี่คือรู้เรื่องนะท่านผู้ชมไม่ได้เล่นนะจ๊ะหมดไปเลยนะ feature อ่าคูณสิบมาคูณสิบสองต้องมาแล้วป่ะคูณสิบสี่ว่าไงโอ้โหไกลห่างไกลความเจริญดีมากนะจ๊ะห่างไกลแหลมอย่าให้โดนแหลมอย่างเดียวสีดำของเราโอ้โหมาแล้วมาแล้วสิบสี่คูณสิบหกว่ายังไงคูณสิบหกว่ายังไงโอ้โหจัดไปดีครับที่คูณสิบหกอ่ารอบหมุนฟรีของเรา โอ้ยยังไงเลยป้ายไปนั่นแหละดีแล้วนะจ๊ะโอ้ยอย่าให้แหลมเชียวอย่าให้แหลมเชียวโอ้โหมาแล้วสิบรอบหมุนสิบสี่รอบหมุนละจ้าพี่ว่าไงสิบสี่รอบหมุนต้องเข้าต้องใหญ่ต้องยาวจัดมาเออขอสิบหกขอสิบหกรอบคนละครึ่งทางสิบหก สิบหกแล้วกันโอ้โหยังห่างไกลแต่ไม่เอาและพอใจที่ตรงนี้จะเล่นตรงนี้ก็ทำมาดีครับก็ทำไมครับเออมาจ้ารอบแรกของเราโอ้โหประทัดจุดดังปังปุริเย่ร้อยสี่สิบสี่เกือบเป็นเกือบเป็น อ่ะจะพูดว่าเกือบเป็นกำไรไปเลยร้อยสี่สิบเจ็ดนะจ๊ะอู๋แล้วเหลืออีกต้องสิบสี่รอบไม่แตกก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วพี่ชายเจแจ็คมาตรงนี้ โอ้โหรับมาอีก หกจุดสี่ เบาๆอ่ะถ้าแตกได้แตกดีก็จะดอกเดียวกำไรมาแล้วนะจ๊ะตอนนี้เอ้ยถ้ากำไรปังนี่ขอดอกเดียวพอโอ้ยไม่มีอะไรรอบนี้หมุนว่าวรอบนี้ก็ว่าวจะแม่จ๋าโอ้โหยังไงพี่ชายเอาหน่อยกบไม่มากบทองไม่มาอบอบเวอร์อบอบเวอร์คิวควีนกับเจแจ็คดอกนี้เคด้วยจัดมาดิครับอีกห้าสิบเอ็ดโอ้ยเอแอนวจัดมาสิบแถวแรกว่ายังไงสิบแถวแรกยังไปได้ต่อไหลลื่นโอ้โหไม่พักกันจริงๆไหลไม่พักเออเก้าสิบเก้าท่านผู้ชมก็แตกดีแล้วนะก็แตกดีแล้วนะแต่ว่าก็ต้องดูสถานการณ์กับอีกหกรอบที่เหลือของเราเลยกันเออเจแจ็คมาประทัดจุดดังปังปุริเย่ไหมแถวสองมันบ่มามันบ่เขาเจแจ็คมาเคด้วยมาเคด้วยมาโอ้โหเป็นตะยานสูงเพราะว่าตอนนี้ยังบวกไม่ถึงหนึ่งเท่าตัว อ่ะอีกสองรอบที่เหลือของเราเลยจ้าเออเก็บอีกสักหน่อยได้ไหมได้หรือเปล่า บอเป็นยังดอกรับมาสามร้อยยี่สิบหกโอ้โหอ่ะยังกำไรมานิดๆน้อยๆเดี๋ยวฟีเจอร์ไปสามร้อยท่านผู้ชมรอบนี้ขอสามร้อยนะ ตัวคูณสิบหกรอบหมุนสิบหกเหมือนกันเหมือนเดิมพอท่านผู้ชมจัดมาดีครับคูณสิบแล้วคูณสิบสองต้องเข้าอะไรบ้างนะคูณแปดมันบ่อยู่มันบ่แสบมันบ่แสบพอให้ฟอร์จูนได้ไปต่อท่านผู้ชมอ่าสิบสี่มาแล้วคูณสิบสี่มาแล้วคูณสิบหกว่าไงคูณสิบหกเอ้คูณสิบหกว่ะสิบหกคืออย่างก่อน คืออะไรก่อนอ่าจัดไปที่รอบหมุนฟรีบ้างขอสิบหก สิบหกพอหรือว่าจะสิบสี่ สิบหกก็ต้องดูสถานการณ์แล้วกันกลัวไม่ได้เล่นแค่นั้นเองนะผู้ชมอ่ามาแล้วสิบสองรอบหมุนสิบสี่รอบหมุนต้องเข้าแล้วไหมแม่ยังไงยังไงนั่นแหละมันมาต้องได้ต้องโดนต้องโดดอ่ะเริ่มเลยเลยกันนะกลัวไม่ได้เล่นไม้สองนะท่านผู้ชมโอ้โหแต่เขาก็ยังแบบว่าบับรอบตัวหมุนหมุนฟรีรับรอบตัว บับรอบตัวคูณให้เราเพิ่มโอ้โหประทัดจุดดังปังปุริเยดอกนี้หกร้อยเก้าสิบเอ็ดดอกเดียวขอจอดเลยนะอีกสิบเอ็ดรอบที่เหลือบอลลูนแล้วนะมันเข้าได้เข้าเข็มไปหมดเลยท่านผู้ชม ทุนเรามาแค่สองร้อยห้าสิบเท่านั้นเออไม่แตกให้มันรู้เรื่องไปอีกเจ็ดรอบที่เหลือของเราอู้ตอนนี้ก็แตกเกือบพันแล้วนะว่าไปอ่าซองแดงมาอีกสามสิบแปดโอ้ยคิวควีนมาชิงชับกับมงว่าไงแถวแรกโอ้โหแตกเป็นชิงชับกับมงแถวแรกไม่แตกไม่งั้นไหวก็แตกสามตัวเจแจ้งมาคิวควีนมาคอสมอสกับโอ้โหซองแดงเจ็ดสิบหกอุ้ยเคด้วยจัดมาดอกนี้โอ้ยอ้าวแล้วคิวควีนแล้วคิวควีนทำพิษท่านผู้ชมโอ้โหเป็นรางวัลก้อนโตไปร้อยยี่สิบเก้าอ่าบวกมาเกือบพันเลยเว้ยเอายังไงอ่ะ จัดให้อีกสักหน่อยให้ครบพันได้หรือเปล่าไม่ครบพันก็เลิกแล้วท่านผู้ชมโอ้โหอีกห้าสิบเจ็ดครบพันเคด้วยจัดมาเอแอนมดว่ายังไงอู้หูยอ้าวหวานหมูอ่ะมันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจวะเออจัดมานะจ๊ะเรารวมเก้าร้อยสี่สิบเก็บมาได้พันกว่าท่านผู้ชมอ่าพักและพอไว้ตรงนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เฟอร์จูนนะ